สวัสดีครับท่านผู้ปกครองและนักเรียนชั้นป สี่ นะครับ วันนี้มาพบกับครูบอลนะครับ จะมาสอนสุขศึกษาเรื่องเรียนรู้ตัวเรา เรื่องกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อหมายถึงอวัยวะที่มีส่วนช่วยให้กระดูก หรือโครงร่างของร่างกายสามารถเคลื่อนไหวได้ และกล้ามเนื้อหัวใจยังช่วยสูบสูบฉีดไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย การทำงานและหน้าที่ของกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อต่างๆในร่างกายทำงานโดยหดตัว และกลับคืนสู่ปกติหลังจากที่หดตัว เพื่อช่วยให้เราสามารถเคลื่อนไหว ช่วยสูบฉีดเลือด ช่วยอาหารผ่านไปยังกระเพาะอาหารและลำไส้ และช่วยควบคุมให้อากาศผ่านเข้าทางปอด ชนิดของกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อแบ่งออกเป็นสามชนิด เรียกชื่อตามลักษณะที่เรามองจากกล้องจุลทรรศน์ คือ หนึ่ง กล้ามเนื้อเรียบ เป็นกล้ามเนื้อที่ทำงานนอกเหนือจากอำนาจจิตใต้สำนึก โดยจะทำงานอัตโนมัติเป็นตัวควบคุม มักพบที่ผนังอวัยวะภายในที่กลวง เช่น กระเพาะอาหาร ลำไส้ และหลอดเลือด สอง กล้ามเนื้อลาย หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากล้ามเนื้อโครงร่าง เป็นกล้ามเนื้อที่เราสามารถทำงานภายใต้อำนาจจิตใจหรือเราสั่งเองได้ ซึ่งส่งผลให้เราสามารถควบคุมการทำงานของกล้ามเนื้อลาย เช่น กล้ามเนื้อแขน กล้ามเนื้อขา สาม กล้ามเนื้อหัวใจ เป็นกล้ามเนื้อที่ทำงานนอกอำนาจจิตใจ ช่วยให้ในการสูบฉีดเลือด การดูแลรักษากล้ามเนื้อ เราควรออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ โดยควรยืดเหยียดกล้ามเนื้อหลังและก่อนการออกกำลังกาย เพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้ร่างกายแข็งแรง ไม่ให้กล้ามเนื้อได้รับบาดเจ็บ และควรรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ โดยเฉพาะอาหารประเภทโปรตีน เพื่อช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ และเพิ่มขนาดของกล้ามเนื้อ จบป สี่ ได้ไหมมันมีอันหนึ่งที่มันติด
จะพูดใหม่ก็ล่ะ
มันช่วงนี้มันติด เราสามารถอันนี้ได้ไหม เนี่ยเราสามารถเริ่มนี้ได้ไหม
ประวันพูดใหม่ใช่ไหมล่ะได้ได้เอาเลยเดี๋ยวหนูคอย
เออ มัน มันมันมันผิดแค่ก่อนกับหลังอะเสร็จไปหลังก่อน
ได้ค่ะแล้วพอเขาพูดพูดอันนี้เลยหัวข้อนี้ใหม่เลย
อ่าโอเค การดูแลรักษากล้ามเนื้อ เราควรออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ โดยควรยืดเหยียดกล้ามเนื้อก่อนและหลังออกกำลังกาย เพื่อสร้างเสริมกล้ามเนื้อให้เราแข็งแรงและไม่ทำให้กล้ามเนื้อได้รับบาดเจ็บ และควรรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ โดยเฉพาะอาหารประเภทโปรตีนเพื่อช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอและเพิ่มขนาดของกล้ามเนื้อ ให้ดีขึ้น จบแล้วนะครับสำหรับสุขศึกษา ในชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ นักเรียนอย่าลืมไปทำงานที่ครูให้ไปนะครับ บ๊ายบายครับ